คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
ค่ะเพื่อนๆ เอฟ ซี ช่องต้อมพารวยทุกท่านนะคะมาดูแนวทางหวยฮานอยรวมสามนอยนะคะเพื่อนๆพิเศษปกติ วี ไอ พี ของงวดประจำวันที่แปดมิถุนายนนะคะเพื่อนๆสูตรเม็ดเดียวค่ะวิ่งรูดตัวเดียวเน้นๆนะคะเพื่อนๆเมื่อวานนะคะหลุดนะคะ ต้องให้ที่เลขเจ็ดเนาะวิ่งรูดตัวเดียวก็คือเลขเจ็ดนะคะเพื่อนๆไม่มีเลขเจ็ดเลยนะคะพิเศษสี่ห้าสี่แล้วก็ศูนย์สี่เนาะหลุดนะคะปกติ สี่สองสอง แล้วก็สี่หนึ่งนะคะหลุดนะคะรอบ วี ไอ พี เก้าหกสองแล้วก็แปดหนึ่งนะคะเพื่อนๆหลุดนะคะไม่มาแม้กระทั่งหลักร้อยนะคะเลขเจ็ดเนาะเพื่อนๆคะต้องต้องขอโทษขออภัยเพื่อนๆที่ตามเม็ดเดียวฮานอยเมื่อวานด้วยนะคะหลุดค่ะวันนี้นะคะเรามาดูกันต่อเนาะ ต้องมีมาฝากนะคะเพื่อนๆเนาะต้องเจาะให้ด้วยนะคะ วิ่งรูดตัวเดียวนะคะก็คือเลขหนึ่งนะคะ มีหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งนะคะ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสามสามหนึ่งนะคะ หนึ่งสี่สี่หนึ่ง หนึ่งห้าห้าหนึ่ง หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง หนึ่งแปดแปดหนึ่งและตัวสุดท้ายนะคะ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆชอบตัวไหนแคปหน้าจอแล้วไปเลือกซื้อหวยฮานอยได้เลยนะคะจะเล่นเป็นฮานอยเฉพาะกิจก็ได้นะคะเพื่อนแล้วที่สำคัญเนาะต้องเน้นย้ำเพื่อนๆไว้ตลอดนะคะอย่าลืมซื้อตัวกลับกันด้วยนะคะ คลิปนี้นะคะเพื่อนๆจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะเพื่อนๆต้อมขออวยพรให้ เอฟ ซี ช่องต้อมพารวยทุกๆท่านนะคะ รวยๆเฮงๆปังๆนะคะ ต้อมพารวยขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย